มีอะไรจะได้ผมเหรอฮะคุณนะ
วันนี้แตงฟ้ามาถ่ายคลิปกันหน่อยนะ
ไม่เอาอะผมนอนดีกว่า
มันต้องถ่ายคลิปนะแตงฟ้า ไม่งั้นจะเอาอะไรลง แล้วมันจะถึงเกณฑ์ที่ทำรายได้ได้ยังไง
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายผมเบื่อแล้วนะฮะ ให้ผมได้นอนพักผ่อนบ้างสิฮะคุณนะ
ฟ้าก็นอนตลอดเนี่ย นอนไม่ได้หยุดเลยเนี่ย เดี๋ยวก็นอน เดี๋ยวก็นอน ลุกเลยมาถ่ายคลิปกันนะเร็ว
ขอแตงกวาแต่งตัวก่อนนะฮะคุณนะ แล้วต้องแต่งตัวแล้วก็นอนนะฮะคุณนะ เราใช้งานด้วยฮะ นอนบนที่นอนเนี่ยมันนุ่มดีจริงๆนะฮะ ผมขอพักสายตาสักแป๊บหนึ่งนะฮะคุณนะ ให้ตายสิ รับไม่ลงเลยจริงๆหยอกกันตลอด ไอ้ยะมีอะไรอีกกันเนี่ย นี่มันของเล่นเก่านี่หว่า เจ็บ เจ็บ ท่านี้ไม่จ่ายนะฮะคุณนะดูสิข้างผมเป็นชั้นๆเชียวไม่เอาไม่เอา ไม่จ่ายผมท่านี้นะไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายให้คุณนะ เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ดูสิผมอยากจะนอนก็ไม่ได้นอนเนี่ย โดนแกล้งตลอดเลย รับไม่ลงกันจริงๆนะเนี่ย ให้ผมเจิมรออีกหน่อยนะฮะ